สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็มีการทดลองหนึ่งนะครับมาทดลองให้ทุกคนดูนะครับ ใน ในคลิปก่อนนั้นเราเพราะว่า ถ้าผมเอามือแตะ กับอุปกรณ์ของผมเนี่ยครับก็ทำให้เราเกิดแรงดันได้นะครับแต่ในวันนี้ผมค้นพบวิธีการใหม่ที่เราสามารถทำให้มันเกิดแรงดันโดยที่ไม่ต้องแตะได้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาวัสดุของเรานะครับนี่ก็คือแม่เหล็กถาวรครับแล้วก็นี่ฉนวนนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวนำอีกแบบหนึ่งของเรานะครับก็ทำมาจากน็อตนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา ลองดูก่อนนะครับจากอันเก่านะครับ ไอ้นี่เป็นขั้วบวกนะครับผมแตะครับ แล้วนี่ขั้วลบครับแล้วก็คีบครับผม แล้วผมก็จะวัดแรงดัน ตอนที่มันโอ โอเพนนะครับ ปรากฏว่าแรงดันก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่พอผมเอามือแตะระหว่างตัวนำแท่งบนกับแม่เหล็กถาวรครับ แรงดันก็เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้จากอันเดิมของเรานะครับ วันนี้ครับผมมีวิธีการหนึ่งก็คือผมพบว่า เราจะทำให้มันเกิดการนำกระแสได้ยังไงครับ คือลองของนี้คือเป็นน้ำเปล่านะครับ ผมก็จะจุ่มตัวฉนวนเนี่ย ให้อยู่ในน้ำเปล่านะครับ ตอนนี้ก็แตะน้ำเปล่าแล้วนะครับ ผมก็ออกนะครับ แล้วก็วัดแรงดันกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่า เราก็สามารถ มีแรงดันได้โดยที่ไม่ต้องแตะมันได้นะครับ ซึ่งมีค่าเยอะกว่าที่เรามือแตะซะอีกนะครับ จากนั้นผมก็จะไปชาร์จ C นะครับ เครื่องมือเราไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ ผมขออนุญาตจับไว้นะครับ นี่อันนี้คือ C ครับเราอยากรู้ว่ามันมีแรงดันเกิดขึ้นจริงไหมต้องดูว่าแรงดันที่ชาร์จ C เนี่ย ได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวแรงดันก็เพิ่มสูงขึ้น ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการ short circuit นะครับ นี่ครับมาครับ ปึ๊บ ตอนนี้ผม short circuit เรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็จะปล่อยนะครับ เห็นไหมครับ ช็อตอีกครั้งนะครับ ปล่อยครับ แสดงว่ามันมีแรงดันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ในข้างหน้าเราจะพัฒนาให้มันสามารถไป on หลอด แอล อี ดี ติดนะครับผม รอติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ